สวัสดีค่
สวัสดีครั
สวัสดี
ะ
บ
ครับ
พบกันอีกแล้วกับช่องปัญจตุมังใช่ค่ะ
ช่องปัญจปทุมมัง ครับ วันนี้จะมาคุยกันเรื่องต้อนรับปีใหม่เนาะ
ใช
ว่าควรจะไหว้อะไรจะต้องปฏิบัติยังไงกับต้อนรับสิ่งเฮงๆเข้ามาในปีใหม่นี้
่ ที่ปรึกษาเราก็คนเดิมค่ะ อาจารย์พรหมเมฆอาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ทีนี้อีกอาทิตย์หน้าก็จะปีใหม่แล้ว
ครับ
ทีนี้ก็พี่น้องๆแล้วก็ทุกคนในกลุ่มก็จะสงสัยว่าเออปีใหม่เราควรจะไปไหว้อะไรดี
ครับ ควรจะไหว้อะไร
เรา ใช่ไตสิ่งศักดิ์บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนหรือ
ครับ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ปีมังกรทองค่ะปีหน้าเนี่ยค่ะ
ครับ ครับมังกรทองก็เหมือนว่าเป็นปีพญานาคตามความเชื่อบ้านเรา
ใช่ค่ะ
อืม
นะครับ
ครับ
อ่าเขาเรียกงูใหญ่
ค่ะมาโล
นะครับทั้งนั้นในในความเชื่อว่านะครับอันนี้เป็นเป็นราศีที่มีอำนาจ มีกำลังเพราะถือว่าเป็นเทวคุณด้วยมังกรหรือพญานาค นะครับดังนั้นในคติความเชื่อเนี่ยเราเราเรามีความเชื่อเยอะ
ค่ะ
ในคติแต่ทีนี้ว่าในแบบของของผม ของอาจารย์พรหมเมฆเนี่ยในสไตล์ของผมเนี่ยจะใช้แบบ ความเชื่อในเรื่องของภูมิศาสตร์ ในเทวภูมิ เพื่อมาบำรุงขวัญบำรุงเขตอย่างนี้เป็นสถานบ้านเรือนตัวเองและรวมถึงว่าเราไปไหว้สถานที่ไหนเพื่อเป็นการเกื้อกูลประโยชน์ นะครับทั้งทางตรงและทางอ้อม
ค่ะ
ครับ
ได้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเราจะแนะนำกัน
ได้
นะครับเพราะว่าปีหน้าเป็นปีมังกรทองหรือนาคใหญ่ แต่สิ่งสาระที่ ที่นะครับพี่เจกับพี่บอลถาม นะครับว่าเราควรจะไปไหว้อะไรเราต้องมองก่อนว่าสิ่งที่เราจะเกื้อประโยชน์ที่สุดเนี่ยมันไม่ไกลจากตัวเลยหนึ่งบ้านเรา
ค่ะ
อ่า
อ่าบ้านเรานี่ความเชื่อในสมัยก่อนจนถึงปัจจุบันเนี่ยในเรื่องของพระภูมิเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าห้วยเจ้าหนองภูมิเทวดา
อืม
หรือเขาเรียกว่าถ้าคนจีนเรียกว่าอากงอาม่าหรือตี่จูเอียะถ้าคนไทยก็เรียกว่าตากับยายหรือท่านปู่ท่านย่า
อืม อ่า
เพราะว่าเป็นเทวดาหรืออารักษ์เจ้าที่เจ้าทางที่รักษาบ้านเรือนหลังอันนี้เราต้องต้องคำนึงอย่างมากอย่างหลักเลยเพราะเราต้องอาศัยหลับนอนกินอยู่
อืม
นะครับอาศัยท่านในโลกวิญญาณเนี่ยมาคุ้มครองปกปักรักษาถ้าเรา ยังไม่ดูดียังไม่ดูได้เนี่ยแล้วไปหาที่อื่นเนี่ยไม่ใช่แล้ว ทั้งนั้นมันจะต้องแข็งแรงเกื้อกูลไพบูลย์เราตลอดทั้งปีทั้งวันทั้งเดือนเนี่ยก็คือบ้านเรา เราไปที่ไหนมามากินมาหลับมานอนก็ที่บ้านเรา
อืม
ดังนั้นเราต้องให้ตรงนี้เป็นทุนหลัก
ค่ะ
ขึ้นปีหน้าเนี่ยเป็นปีศักราชใหม่
อืม
เป็นรอยต่อ
ครับ
นะครับเหมือนเปลี่ยนระบบนะครับมันก็คือการเปลี่ยนครั้งอารมณ์และความคิดว่าเอ้ยปีใหม่เราจะเริ่มอะไรใหม่ๆจะตั้งตนตั้งหลักตั้งใจทำธุรกิจใหม่ๆอยากได้อะไร
ครับ
ค่ะ
ใหม่ๆปุ๊บทางนั้นเรามาคุยกันเรื่องนี้
อืม ครับ
ทางนั้นถ้าเราคิดอย่างนี้ในระบบจากปีเก่าหกหกเข้าสู่ปีหกเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ย
ครับ
เราอยากได้อะไรใหม่ๆในอารมณ์และความคิดทั้งนั้น เราก็ต้องเริ่มสรรหาและสิ่งที่เป็นมงคล
ค่ะ
นะครับอย่างแรกเราไหว้เจ้าที่ที่บ้านก่อน
อ่าสำคัญสำคัญ
อ่าภายในสามเดือนแรก
สามเดือนมกรากุมภามีนานี้
อ่าไตรมาสแรกนะครับสามเดือนแรก
ครับ
หรือเดือนมกราคมกุมภาได้ในสองเดือนนี้
ค่ะ
นะครับเราไหว้เจ้าที่ก่อนในกรณีหนึ่ง บ้านเรามีติโจเอียะ
อืมครับ
อ่าอากงอาม่าในบ้านเราเพราะว่าเป็นถือว่ามีสถานที่สถิตวิญญาณสองศาลพระภูมิเจ้าที่หรือพระชัยมงคลหรือศาลตากายาย
ครับ
เราต้องให้เครดิตเขาก่อนก่อนที่เราจะไปไหว้ที่อื่น
ครับ
ดังนั้นปุ๊บรุ่งอรุณมามกรากุมภาเท่าดีเราว่างแต่ถ้ามกราได้ยินดีนะ
ค่ะ
อืม
อ่าถ้าใครฟัง อี พี เนี้ย
ครับ
นะครับเราจัดง่ายๆเลยนะครับจัดง่ายๆเลยเช่น ผลไม้ห้าอย่างนามมงคล
อืม ครับ
ห้าอย่างนามมงคลมีอะไรบ้าง
ขนุน
ขนุนกล้วยหอม
แก้วมังกร
อ่าลูกแก้วมังกรส้ม
ครับ
มะพร้าวน้ำอ่อนอ่าห้าอย่าง
อืม
เขาเรียกว่าลูกไม้อันเป็นมงคลอ่าอาจจะมีขนมหวานนามมงคลทองหยิบขนมชั้นฝอยทองเม็ด
ทองหยอด
อืม
ขนุน
อืม
ทองหยอด
ครับ
อ่าอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
อ่าน้ำ
อืม
ก็มีน้ำเปล่าน้ำแดงน้ำหวาน
ทำไมบาทครับ
อ่าน้ำตาลอ้อยก็ได้น้ำมะพร้าวก็ได้
อืม
อย่างเงี้ยแล้วก็หมากพลูห้ามขาดห้าคำเก้าคำได้แล้วก็มีต้มแดงต้มขาว
อืม
ถ้าเพิ่มไปอีกของคาวเช่น หมูนอนตองหรือหมูสามชั้นไก่นึ่ง อย่างเงี้ยแต่ถ้ามีทุนมากหน่อยก็หมูสาเอ้ยหมูหมู
อืม
ไก่อย่างนี้เป็นต้น แต่ถ้าตอนแรกก็ได้คือแค่ผลหมากรากไม้ที่ผมว่าไว้
ครับ
แล้วก็ปูผ้าขาวหรือตั้งบนโต๊ะที่มีพระภูมิแล้วเราก็ไหว้
อืม
บอกกล่าวว่าข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้ นี่ในกรณีที่มีนะศาลพระภูมินะ
อืม
ศาลพระภูมินะ
ครับ
ค่ะ
ตติโจเอียหรือศาลเจ้าที่เจ้าทาง
อ่าครับ
เป็นการบอกกล่าวเหมือนเป็นการเคารพว่าข้าพเจ้า ชื่อนี้ตรงนี้ ไหว้ต่อเทวดาที่อารักษ์รักษาบ้านข้าพเจ้าอันมีพระภูมิเจ้าที่พระใจมงคลท่านตาพญาอากงอาม่า
อืม
ขอความไพบูลย์ความเจริญรุ่งเรืองทั้งหลายหากแม้ข้าพเจ้าได้ประมาทพลาดพลั้งอะไรในอดีต วันนี้ลูกได้มาขอขมาและจะทำธุรกิจขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอให้เจริญรุ่งเรือง
อืม
แต่ถ้าไม่มีล่ะแต่ถ้าไม่มี
ค่ะ
นั่นสิครับ
แล้วดีขึ้นไปอีก นะครับดีขึ้นไปอีกในกรณีที่ไม่มีหรือมีด้วย
ครับ ครับ
นะครับและเพิ่มเข้าไปอีก นะครับเพิ่มไปอีกคือจัดเครื่องสังฆทาน
ครับ
สังฆทานคิลานเภสัชเช่น นะครับยาพารา
อ๋อ
ยาใส่แผลยาแก้แพ้ยาแก้ท้องเสียเกลือแร่
เครื่องยา ครับ
นะครับแล้วก็มีผ้าไตรจีวร นะแต่ถ้าเราเตรียมภัตตาหารได้ด้วยยินดี
อืม อ่า
นะครับเพราะเราอธิษฐาน
ครับ
นะครับตอนเช้า ใช่ไหมครับประมาณหกเจ็ดโมงเช้าอะไรเงี้ยก่อนเพลถ้ามีภัตตาหารถ้าไม่มีก็ไม่ใช่ปัญหาแต่จัดเครื่องสังฆทาน เพราะสังฆทานเนี่ยมันเป็นของสูงของละเอียดของปราณีตเพราะว่าเราไม่ได้เจาะจงสงฆ์ไงกับของนี้
ค่ะ
ครับ
นะครับถ้ากรณีบ้านไหนไม่มีศาลพระภูมิศาลเตียเอียกะตัดเครื่องสังฆทานตั้งกลางบ้านเลยหรือหน้าหมู่บูชา
อ่า
ถ้าบ้านไหนไม่มีศาลนะ
ครับ ครับ
ปูผ้าขาวหรือตั้งที่หน้าองค์พระพุทธ
อืม
ที่หมู่บูชาหรือตั้งโต๊ะกลางบ้าน
ครับ
ตั้งใจตั้งจิตฐานเอาเครื่องสังฆทานวางบนโต๊ะ
อืม
นะครับเพราะบุญมันเป็นบุญกุศลเนี่ย
ครับครับ
ใช่ไหม
อ่า
ค่ะ
เพราะว่าอันเนี้ยสังฆทานมาเป็นอานิสงส์สูง
ครับ
มีพระไตรจีวรและเครื่องสังฆทานใส่เรียบร้อยเลยตั้งจิตอธิษฐานว่าข้าแต่คุณพระพุทธพระธรรมพระธรรมพระสงฆ์
อืม
นะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ในบ้านนี้บ้านเลขที่นี้ข้าพเจ้าบอกชื่อบอกนามว่าเทวดาต้องบอกชื่อบอกนามนะ มันเหมือนว่าเป็นการประกาศตนชัดเจนไม่ใช่ชื่อหนูหนูหนูหรือผมผมผมไหนหนูหนูหนูไหน
อืม
เทวดาต้องชัดเจนด้วยเรื่องยิ่งเจ้าที่เจ้าทางบ้านเรา ตั้งเลยเครื่องสังฆทาน
อืม ครับครับ
ตั้งจิตอธิษฐานบอกเลยบอกกล่าวเลยกลางบ้านว่าข้าแต่พระภูมิเทพเทวดาเทวดาใหญ่น้อยทั้งหลายเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่บ้านนี้แปดนี้นี้นี้เลขที่นี้
อืม
ข้าพเจ้าจะขอตั้งจิตอธิษฐานนำกุศลเครื่องสังฆทาน มาให้แก่เจ้าที่เจ้าทางได้อนุโมทนา
อืม
ในวันขึ้นปีใหม่
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอให้ท่านทั้งหลายจงอนุโมทนาในกุศลผลกรรมหากข้าพเจ้าเห็นไหมหากข้าพเจ้าได้ประมาทพลาดพลั้ง ล่วงเกินหรือผิดพลาดไปบ้าง
อืม
ขอให้ท่านทั้งหลายจงอโหสิกรรมและอนุโมทนาในบุญกุศลสังฆทานนี้แก่ข้าพเจ้า
อืม
ขอให้ท่านนั้นมีความสุขความเจริญ
ค่ะ
นี่ได้บุญด้วย
ให้อนุโมทนากับเราไปด้วย
ถูกเพราะมันเป็นของสูงของละเอียดมีทั้งผ้าไตรและเครื่องสังฆทาน
อืม
และเป็นมงคลอันสูงสุดในพระพุทธศาสนาเราได้บุญกุศลโดยตรงเทวดาได้โมทนาเจ้าที่เจ้าทางเราประกาศในบ้านเรานี่คือคำว่า ให้คุณถึงคุณแก่บ้านเรา
อืมครับ
อันนี้หนึ่งประเด็นถ้าทำได้ สองสิ่งที่ควรไปสักการะก่อนอันนี้เราสักการะในบ้าน
ครับ
เป็นบุญกุศลในบ้านเจ้าที่ในบ้านได้ได้ได้แล้วเราเราไปถวาย อาจจะแวะนิดนึงก็ได้
ครับ
ไปไหว้ศาลหลักเมือง
อ่า
แต่ละจังหวัดถ้ากรุงเทพก็สายกรุงเทพ
ครับ
นะมาศาลหลักเมืองกรุงเทพจังหวัดนนท์ก็จังหวัดนนท์หรือถ้ากะทำมาได้ก็ดี เพราะว่าถือว่าพระซื่อเมืองทรงเมืองหลักเมืองมันบอกอย่าไปหลักชัย
ครับ
มันก็เหมือนว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ดูแล ในพื้นพระสุธาที่ดิน
อืม
นะครับ
ครับ
อ่าพุทธาที่ดินและหลักเมืองเนี่ยเวลาเขายกเสาเอกบากม่านหลักเมืองเนี่ยจะถือฤกษ์จะถือฤกษ์อันเป็นมงคล
ค่ะ
อืม
ในการพลิกหนุนดวงชะตาทั้งนั้นเราอยู่ในดวงชะตาไหนก็ตามมันก็จะแก้กลับ
อืม
อันนี้ความเชื่อทางโหราศาสตร์
ครับ
และก็ภูมิศาสตร์พราหมศาสตร์ที่ผูกไว้เดียวกัน ทั้งนั้นดวงเมืองเนี่ยมันก็ต้องมีการผันแปรในทางทิศดีตลอด
ครับ
แล้วก็ถือดาวศุภฤกษ์อาทิตยะ จะไม่มีวันดับ
อืม
อย่างเสาหลักเมืองกรุงเทพก็ถือถือดาวราศีเมษ
ครับ
ราศีเมษเป็นอธิบดีเป็นจักรพรรดิในราศีทุกราศีสิบสองราศี
อืม
แล้วก็ถือศุภฤกษ์คือดาว พระอาทิตย์ไม่มีวันดับ
ค่ะ
ใช่ไหมครับดังนั้นแม้ใครอยู่ภายใต้ลัคนาดวงไหนก็ตามที่ไปอยู่อาณาเขต ก็จะถูกแก้กลับดวงโดยปริยาย อันนี้
อืม
สิ่งที่คุณไปไหว้แรกก่อน
อ่าเดี๋ยวผมขอย้อนนิดหนึ่งจ้ะอาจารย์ที่ไหว้เอ่อที่เจ้าที่ที่บ้านถ้ามีไหว้หน้าโต๊ะหมู่บูชาหิ้งพระแล้วสำหรับคนที่มีอยู่ในหมู่บ้านแล้วมีเจ้าที่ของหมู่บ้านจำเป็นต้องไปไหว้ไหม
ครับ ถามว่าจำเป็นไปไหว้ไหมอันนั้นคือก่อนที่เขาจะสร้างบ้านหลังๆอื่น
อืม
เขาก็จะมีการไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่ดิน
ครับ
หรือเจ้าที่เจ้าทางที่ไหว้คือบ้านตัวอย่าง
อืม
มันไม่ได้เหมือนคติสมัยก่อนนะที่เป็นเขาเรียกว่าผีตาผียายผีปู่ผีย่าผีอะไรเงี้ย
อืม
อันนั้นคือมันเป็นชุมชนที่ไม่ได้แตกเหล่าแตกกอ
อืม
อ่า
มันเป็นครอบครัวเดียวกัน
เป็นญาติกันเครือญาติกัน
เครือญาติกัน
อืม
สังเกตไอ้นั่นลูกไอ้นี่ไอ้นี่ลูกไอ้นั่น คนนั้นคนนี้เขาถึงได้มีศาลปู่ตาในสมัยก่อนแต่สมัยนี้แหละข้างบ้านเรารู้จักไหมยังไม่รู้จักเลย
อืม
เป็นเครือญาติไหมไม่ใช่
อืม
ต่างคนต่างมาแต่ละทิศแต่ถ้าที่ผมไปประกอบคือคนที่เจ้าของหมู่บ้านเจ้าของโครงการเขาอยากที่จะทำให้บ้านขายได้
อืม
ขายดีก็เลยมีการตั้ง
อ๋อ
อ๋อ
เราก็นึกว่าเขาตั้ง
เรา
เออ
ให้คนในหมู่บ้านให้คุ้มครองในหมู่บ้าน
เออแต่ทีนี้เมื่อเราอะ
อ๋อไม่ใช่เข้าใจผิด
มาปลูกบ้านเอง เมื่อเราเมื่อเรามาหมู่บ้านเนี่ยเรามาซื้อบ้านเองอันนี้คือบ้านของเรา
ครับ อ๋ออ่า
ใช่ไหม
ครับ
มันก็ไม่ได้เอื้อประโยชน์กับคนข้างบ้าน
อืมเออใช่ใช่ใช่
เจ้าของเจ้าของหมู่บ้านมันขายแล้วมันก็จบ
อืม
อืม
เพราะเวลาตั้งใช้เลิกใคร
เลือกเจ้าของ
เลือกเจ้าของหมู่บ้าน
เออ
เลือกเจ้าของ
แล้วเลิกเราไหม
ไม่เกี่ยว
ไม่
อ้าวแล้วมันเกื้อกูลใครอ่ะ
เลย นั่นไง
อ๋อ
ใช่ไหมเหตุและผลดังนั้นคนที่ตั้งศาลพระภูมิจะต้องรู้
ไป อืม
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้ศาลหมู่บ้านเนี่ย
ครับ
เพราะเอาอะไรคือเอาวิญญาณหรือเอาเลิกที่เกื้อกูลแก่ลูกแก่หลาน
อืม กับเจ้าของ
เพราะเขาถือว่าเป็นศาลบรรพชน
อ๋อ
ศาลหมู่บ้าน
ครับ
อันนั้นคือในสมัยก่อนแต่สมัยนี้ล่ะเขาต้องการขายเขาก็เลยตั้งเอาเลิกขายเลิกที่เป็นมงคล
อืม
เจ้าของโครงการแล้วเราไปไหว้เลิกใครอ่ะ
เลือกเขาสิ
แล้วเขา
เลิกเขาเพราะเขาขายได้เขาดีเขารุ่งเขารวยแล้วเราไปไง
อืม เราก็อยู่เหมือนเดิม
เราเออ
อยู่เหมือนเดิม ทางนั้นไอ้การที่เราตั้งศาลหมู่บ้านเราเนี่ยตั้งศาลบ้านเราเพื่อเป็นการหวังเอาบางอย่างมาคุ้มครองบ้าน
ใช่ อ๋อ
แล้วอีกอย่างมติมนุษย์เนี่ยมันถูกแบ่งแยกด้วยตราครุฑ ตาแผ่นดิน
ครับ ครับ
ทางนั้นบ้านเราทำไมอ่ะมันมีวิญญาณบ้านนั้นทำไมไม่มีผีล่ะบางบ้านบางบ้านอ่ะ
อืมอืม
เออทำไมไม่ไม่ขออนุมัติไปหลับข้างบ้านบ้างล่ะ
นั่นน่ะสินะแสดงว่ามันคนละพื้นที่กัน
เออทางนั้นบ้านนั้นตั้งศาลพระภูมิเราขอไหว้จากตรงนี้ไปได้ไหม
ไม่น่าได้
ไม่ได้
ไม่น่าได้เพราะมันคนละเลิก
ใช่
อ่า
เพราะเอื้อประโยชน์บ้านหลังนั้น
ครับ
ไม่เอื้อประโยชน์กับเรา
ครับ
อ้าว
อืมอืม
แล้วศาลหมู่บ้านจะไปเหลือเหรอ
อ๋อก็เรียบร้อย
อ่า
ที่ไปไหว้กันก็ลกกัน
ทางนั้นเราดูแลบ้านเราก่อน
อ๋อ
เอาให้ชัดเจน
ค่ะ
มันมีเหตุมีผลหนึ่งเรื่องของการตั้งศาลดูฤกษ์เจ้าของ
ครับ
เหมือนบางคนเนี่ย ไปซื้อบ้านหลังหลังใหม่เนี่ยบ้านหลังเก่าแต่มีศาลพระภูมิอยู่
อืม
แล้วถามว่าเขาผูกฤกษ์ใคร
ก็ต้องเลือกเจ้าของเก่า
ก็เจ้าของเก่า
เออเราก็ต้องถอนก่อน
อ๋อ
ถึงดูฤกษ์ใหม่ เพราะว่าการประกอบศาสตร์วิชาเพราะมันต้องมีการประกาศเลิกผูกเลิกเพื่อเกื้อกูลหนุนใคร
อืม
คนที่อายุ
เจ้าของ
เออ
ที่อยู่อ๋อ
ตอนนั้นเขาตั้งศาลหมู่บ้านบ้านปัจจุบันเนี่ยมันเกื้อกูลแก่เจ้าของโครงการที่ขายได้
ครับ อืมครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับเราเลยแต่ท่านกรณีเนี่ยบ้านเรามีตั้ง
อืม ครับ
จะเป็นอากงอาม่าหรือติดโจเอียหรือศาลพระภูมิเนี่ยเราก็ว่าอย่างนี้ที่ผมแนะนำหรือไม่มีเราก็ตั้งเครื่องสังฆทานอย่างนี้
อืมอืม อืม
หรือถ้ามีอยู่แล้วทำทั้งสองอย่างด้วยดี
อ่า แล้วก็
แต่ถ้าไม่มีอย่าไปตั้งเครื่องเอาสังฆทาน
ไปไหว้หลัง
อืม
จะได้ไม่เกิดข้อกล่าวหาว่าเรียกผีเข้าบ้าน เครื่อง
อ่า
ใช่ใช่
เส้นเครื่องบวงสรวง
ใช่
เอาบุญเนี่ยเป็นตัวนำเป็นสิริมงคลด้วยเราได้ทำบุญต้นปี
อืม
และประกาศให้เทวดาที่อยู่ในพื้นที่ปฏิพัทธ์ธรณีสารเนี่ยบ้านเราได้บุญด้วย
อืม
เห็นไหมเป็นมงคลแหละ
อ่า
ส่วนที่ข้อแนะนำไปไหว้ศาลหลักเมืองเพราะว่า ท่านเป็นหลัก
อืม
เป็นเสื้อเมือง
ครับ
ทรงเมืองชื่อมันบอกแล้วหลักเมืองเพราะเขาถือฤกษ์อันเป็นมงคลปลูกบ้านและแปลงอันนี้คือผู้ใหญ่ในบ้าน
อืมอืม
ในบ้านนะ
ครับ
เขาถึงอะไรในจังหวัดเนี่ยเขาเรียกคนบ้านเดียวกันใช่ไหม
อ่า ใช่
อ่าเราถือว่าในบ้านก็ถือว่าเป็นมเหสักอารักษ์ที่ปกครองจังหวัดนี้
ครับ
จังหวัดนนท์เขาก็มีศาลจังหวัดนนท์
ครับ
อืม
ครับ
ปทุมเขาก็มีศาลจังหวัดปทุมเราก็ไปไหว้
อืม
แต่ถ้าไปไหว้กรุงเทพก็คือเป็นศาลใหญ่
อืม ครับ
ใช่ไหมครับอ่า
อืม
ไปไหว้ใช่และบวกกับว่าการที่เขาตั้งปุ๊บเขาต้องดูฤกษ์ในการแก้ลัคนาดวงชะตาอับจนไม่ดี
เป็นของที่นี้ อืมอืม
ดังนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องของคดีความที่ดินค้าขายไม่ได้นู่นนี่นั่นเรื่องกับบ้านเรือน โดนคดโดนกองกันถึงได้ไหว้ศาลหลักเมืองอ่ะ
อืม
เพื่อขออารักษ์เทพรักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือที่ทำมาหากินที่ดินบ้านเรือน
ครับ อืม
ดังนั้นเราจึงสมควรไปไหว้
อ๋อ
ภายในสามเดือนนี้
ภายในสามเดือนต้น
ครับ
อ่ามกรากุมภามีนาถือว่าต้นปีให้เครดิต
ต้นปีต้นปีต้นปี
ได้
ต้นปี
อ่าอย่างเงี้ยไปไหว้แล้วไปไหว้ยังไง เราก็ไหว้ว่าบ้านข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้ทุกครั้งนะ
ครับ
จำไว้เวลาเนี่ย
ให้บอกชื่อ
บอกชื่อนามสกุล
ให้ชัดเจน
ชัดเจน
ครับ
แล้วเราประกาศเนี่ยที่ไหนบ้านเลขที่อะไรให้มันชัดเจน ยังไม่ใช่ชื่อหนูหนูหนูนี้นะหนูขอท่านหนูนี้นะผมผมเนี่ยผมไหน
อ่ะถ้าอย่างนี้ไปบอกท่านหน่อยเราชื่อนี้นามสกุลนี้บางคนยังไม่มีบ้านเลขที่ที่อยู่ชัดเจนต้องบอกที่อาศัย
เราบอกชื่อไปแล้ว
บอกที่เราอาศัยไหมครับบ้านนี้อ๋อ
ใช่บอกที่อาศัย ถ้ายังไม่มีหน้าที่คือ ยิ่งคนไม่มีบ้านไปเช่าบ้าน
ครับ
มันเหมือนเป็นการออดอ้อนอ่ะ
อืม
อืม
ขอร้องอ่ะยังลำบากยังไม่มีบ้านอ่ะ
อืม
ไปเช่าอยู่ท่านเผื่อเมตตาและสงสาร
อืม
แล้วบวกกับว่าบ้านที่เราเช่าอ่ะเรายังทำบุญอย่างนี้ยังว่าอย่างนี้
ครับ
เจ้าที่ล่ะ
อืม
จะเมตตาไหมอ่ะถ้าความเป็นจริงอ่ะเราเอาของดีของประเสริฐของเลิศดูสุดนะ
อ่าไปให้เขา
มาสนับสนุนแล้วได้บุญด้วยจากที่เป็นมิจฉาเป็นสัมมาจากสัมมาเป็นสัมมาอีก
อืม
ในการที่บอกบุญกุศลและเราก็ได้บุญอีก
อืม ครับ
เขาก็จะเกื้อกูลหนุนนำ ได้เหตุและผลแห่งบุญกุศล
ครับ
ใช่ไหมครับ อ่าจากที่มีมีบ้านสงสารให้มันอาจจะโชคลาภหน่อย
อ่า
ให้ได้อยู่ดีมีสุขอุตสาห์ทำบุญกูเจ้าของจริงยังไม่ได้เคยทำ <laughs> นี่มาเช่าช่วยท
อืม
ช่วยหน่อยให้
ให้รางวัลที่หนึ่งสักใบแล้วกัน
ำเออมาซื้อ
เออ ช่วยนิดนึงช่วย
เออ
ใช่ไหม
อ่
หน่อย
ว่าเปิดเป็นเจ้าของเองเลย
า นี่
นี่
มีตังมาซื้อเอาจริง
ค่ะ
นี่คือโดยตรง
ครับ
และที่เราก็มีเวลาไปไหว้หลักเมืองหน่อย
ครับ
ใช่ไหมครับบอกผู้ใหญ่ในบ้านในเมือง
อืม
บอกเมืองหน่อย
ครับ
ใช่ไหมครับว่าข้าพเจ้านี่มาไหว้สักการะ ขอน้อมบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาเนี้ยที่เอาสังฆทานไปถวายเนี่ย
อืม
นะครับยกบุญให้กับท่านทั้งนั้นการที่เราจะได้อะไรเราต้องเป็นผู้ให้ที่ดีก่อน ข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลข้าพเจ้าชื่อนี้นี้ขออุทิศบุญกุศลที่มาทำสังฆทานพระไตรจีวรนี้ให้แก่พระเสื้อเมืองทรงเมืองหลักเมืองพระภูมิเทวาที่นี่ ให้ได้รับความสุขความเจริญ
อืม
ข้าพเจ้าอยู่บ้านเลขที่นี้มีปัญหาอะไรบอก
อืม
ข้าพเจ้าทำธุรกิจนี้อยากให้มีความสุขเจริญเรื่องอะไร
อืม
แค่นี้
อืม
ใช่ไหมไปขอเพราะว่าในพื้นที่พื้นดินในหลักเมืองเขาจะมีอารักษ์มีเทวดามเหสักคอยดูแลเหมือนเราลูกหลาน
ค่ะ
อืม
เหมือนเราเป็นลูกหลาน เพราะการปลูกบ้านเป็นเมืองหลักเมืองเนี่ยก็ถือว่าชัยภูมิตรงนี้เป็นมงคล
อืม
และเป็นที่แก้อาวมงคลเป็นที่มงคลศักดิ์สิทธิ์มีอารักษ์เทพารักษ์รักษา
ครับ
อาอารักษ์คือผู้ที่ดูแล
อืม
มเหสักคือเทวดาผู้ใหญ่ นั่นผู้ใหญ่พวกนี้ก็คืออะไรผู้ที่ดูแลเหมือนเราเป็นลูกหลาน
อืม อืม
แต่งั้นเมื่อเราเข้าไปขอเราเอาบุญกุศลไปหนุนแล้วเราพูดโดยตรงชัดเจน
ครับ
จะเป็นบ้านเช่าไม่บ้านเช่าเราก็พูดที่ชัดเจนชื่อนี้นามสกุลนี้อยู่บ้านเลขที่นี้ แต่ถ้าเกิดเป็นบ้านเช่าอยู่แล้วก็บอกลูกยังไม่มีบ้านเลย
อืม อืมเผื่อท่านจะสงสาร
เหมือนท่านสงสาร
ครับ
จะมาไหว้จากในบ้านเสร็จถวายสังฆทานพระไตรจีวรเสร็จปุ๊บเราก็มาบอก
อืม ครับ
อ่าถ้าถ้าบางคนไม่มีไม่มีตังสตุ้งสตัง
ทำไงครับเออนั่นน่ะ
มากมายอ่าก็จัดเครื่องสำรับ
ครับ
ที่ว่าจะถวายบาตรน่ะใส่บาตรพระเนี่ย
อ่าครับครับ
อ่า
ก็ไปทำบุญอย่างนั้นได้อ๋อ
เรา ในทำบุญได้ตั้งจิตฐานขอให้มันเป็นเรื่องกุศลประกาศเทวดาที่อยู่ในบ้านเรา
ครับให้ท่านรับรู้ว่าเราทำบุญให้
ใช่มันจะเป็นมงคลต้นปีจนถึงกลางปีปลายปีเลยเพราะถือว่าท่านมีกำลัง
อืม อืม ครับ จะได้จะได้หนุนเราเนาะ
นี่คือเป็นทิพย์ ถูกเพราะเทวดาจะมีฤทธิ์เกื้อกูลได้ต้องอาศัย
บุญ
บุญ
อ่า ครับ
ต้องอาศัยบุญ
ครับ
และเป็นการขอขมากรรมไปในตัวด้วยบุญ
อืม
ไม่รู้ว่าเราไปผิดพลาดอะไร หรือตกต่ำอะไรหรือถ้ามีมีกำลังท่านจะได้มี
อืม ครับอืมอืมอืม
อ่า ไม่มีตังไปซื้อสังฆทานผ้าไตรก็ย่อลงมาเป็นของใส่บาตร
อืม อืมครับ
อ่า
ครับ
เป็นของใส่บาตร
อืม
นะครับเราจะซื้อตอนเช้าเรามาอธิษฐานแล้วไปใส่บาตรก็ได้ก่อนพระจะมา
ค่ะ
ใช่ไหมครับหรือซื้อของแห้งไว้ก่อน นะครับหรือเอาเงินใส่ใส่ซอง
ครับครับ อืม
เพื่อเตรียมไปซื้อของใส่บาตรตอนเช้าก็ได้ทำไงยังก็ได้ให้ประกาศให้กันในบ้านหรือบุญ
อืม อ่าให้ให้รู้ว่าเราทำบุญไว้นะ
น่าไอ้นี้ให้เข้าใจกัน
ครับ
สองไปไหว้หลักเมืองตาม
ค่ะ
อืม
แต่ละจังหวัดที่ตัวเองอยู่ ถ้าคนในกรุงเทพก็เป็นหลักเมืองกรุงเทพ
กรุงเทพ
อืม
ไปที่จังหวัดก็ได้แต่ละจังหวัดถ้าสะดวก
ครับ
แล้วก็ปีหน้าเทวดาที่เราควรไปไหว้เรารู้ว่าเป็นงูใหญ่
ใช่
มังกรใช่ไหม
อ่า ควรไปเทวดาองค์ไหนครับ
มาโล
อ่านอกจากนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือแล้วที่สมควรไปไหว้เนี่ยปีหน้าเขาเชื่อกันว่าพระพรหม
เทพ เพราะอะไรครับ
อ่าเพราะว่าพญานาคหรือมังกรเนี่ยมีสายเลือดสายยานมาจากพรหม
อ๋อ
พระพรหมธาดาซึ่งเป็นบิดาเป็นพ่อของเทพกายสปะ
ครับ
นะฮะหรือศรีกัสสปะ
ค่ะ
แต่ผู้ให้กำเนิดพญานาค
อืม
นะครับอ่าและอีกองค์หนึ่ง
อะไรฮะ
อา
อืม่
พระโพธิสัตว์
พระโพธิสัตว์
อ่าพระโพธิสัตว์อย่างเช่นเจ้าแม่กวนอิม
องค์ใดก็ได้ องค์ใดก็ได้บริษัทองค์ใดก็ได้
อ่าองค์ใดก็ได้
อ๋อ อ๋อ
แต่ในความเชื่อผมพระโพธิสัตว์คือ โพธิสัตว์แปลว่าสัตว์ผู้คล้องแวะ
อืม
อ่าผู้โปรดผู้คล้องแวะแล้วเกี่ยวข้องกับมังกรเพราะว่าถือว่าโพธิสัตว์ท่านมีพาหนะคือมังกร
ศึกษา
หรือนาค
อ๋อ อ๋อ
และก็อย่างคือท่านพระโพธิสัตว์เนี่ยเป็นผู้ที่ให้และเมตตาอาทรนี่สมควรไปไหว้
อืม
แต่งั้นเราขอ
อืม
นะครับโพธิสัตว์ท่านก็จะให้ ถือว่าเราเป็นเหมือน ผู้ที่เดือดร้อนทุกข์ยาก
อืม
นะครับโดยปกติแล้วจริงๆก็ มันไปไหว้ได้ตลอดทั้งปีอ่ะ
อืม
แต่ทีนี้ว่าปีใหม่เนี่ยมันถือว่าเป็นอะไรดีและการที่ไปไหว้พระโพธิสัตว์เนี่ยในโพธิสัตว์เนี่ยเราควรที่จะหาของมงคลไปไหว้
เช่นเช่น
ถ้าตามความชื่อคือส้ม อ่าห้าลูกแอปเปิลลูกแก้วมังกรเพราะชื่อมันดีส้มทำไมมันมันชื่อเป็นมงคลไหมเพราะว่าสีเป็นสีเห็นสีส้ม
อืม สมมารู อ๋อ อ๋อเป็นสีทอง
อ่าสีทองเหลืองทองและลักษณะคือแทนดาวพฤหัส
อืม
อ่า
อืม
นะครับแล้วที
ต้องห้าต้องห้าลูกเท่านั้นไหมครับเรามากมากกว่านั้น
ห้าลูกมันหมายถึงว่าปัญจ
อ๋อ
อ่าชื่อเหมือนชื่อเหมือนกลุ่มเลย
ส่วนมากจะเป็นห้าลูกส่วนมากจะเป็นห้าลูก
อ่าเพราะมันรวมถึงอะไรพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครูบิดามารดาครูบาอาจารย์
อ่าครับ
ใช่ไหมฮะอย่างนี้เป็นต้น
ครับ อืม
นะครับไหว้พระพรหม
อืม
นะครับทำไมเราต้องไหว้พระพรหมว่าพระพรหมเนี่ยเปรียบเสมือนถ้าทางคติพุทธนะพุทธพราหมณ์
ครับ ครับ
และคติความเชื่อพุทธศาสนาว่าเทวดาที่อีอุปการะ
อืม
นะครับมีอุปการะแก่พุทธศาสนาหนึ่งพระแม่ธรณี
อืม
พระอินทร์ทัศกะสองสามคือพระพรหม เพราะว่า
อืม
พระพรหมเนี่ยเราจะเห็นได้ง่ายว่าพระพรหมจะเป็นผู้อาราธนาพระพุทธเจ้า เสด็จลงมาจากสันสุดิตเทวโลก
อืม
นะครับแล้วเป็นผู้ที่อาราธนาพระพุทธเจ้าให้แสดงธรรม
อืม
และเป็นบิดาและมารดาแก่พระพุทธเจ้า
อืม
สมณโคดม
อืม
แต่งั้นที่เราไปไหว้พระพรหมเนี่ยถือว่าเราไปไหว้แก่คุณบิดาและมารดา
อ๋อ เหมือนไหว้พ่อแม่
ใช่ทั้งนั้นการไหว้พรหมรูปเราก็เตรียมดอกบัวไป
ครับ
นะครับไปไหว้สักการะ
ต้องกี่ดอกไหมครับ
อ่าห้าดอกสามดอกได้ นะครับไปไหว้พระพรหม
หน้าศาลก็จะมีขาย
ดอกเดียวก็ได้ เป็นการแสดงสักการะนั่นคือเทพเจ้าที่ควรไหว้ในปีหน้า
โอเค
นะคะ
นะครับ
ก็ปีหน้าก็ไหว้เจ้าที่ที่บ้านก่อน
ใช่
สำคัญถึงกับสำคัญที่สุดสำคัญที่สุด
เป็นสำคัญ ใช่ค่ะเราก็ต้องทำในบ้านเราให้
ให้แข็งแรงก่อน
แข็งแรงก่อน
อืม
ให้ดีด้วย
แล้วเราก็ไปไหว้นอกบ้านนอกบ้านก็จะมีพระพรหมพระโพธิสัตว์
ใช่ แล้วก็อีกนิดนึงก็หลักเมือง
อืม จากเมือง
อ่าศาลหลัก
อ่าเรามีทุกร้อยอะไรเหมือนกับไปหาผู้ใหญ่อะคิดว่าไปหา
สุดท้าย
ใช่
ผู้ใหญ่
คือต้องปฏิบัติตัวให้ดีต้อนรับปีใหม่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่
ทำบุญเยอะๆนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อยากจะสุดท้ายนี้อยากให้อาจารย์อวยพรกับคนที่ดูคลิปต้อนรับปีใหม่นะครับ
ค่ะ
ก็นะครับ ก็ขอตั้งจิตนะอาราธนาอ้างอิงเอาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แก้วสัมภการอันเป็นมงคลแล้วและอำนาจบารมีแห่งคุณบิดามารดาของแต่ละท่านแต่ละคนนะครับที่ได้ฟัง อี พี นี้รวมถึงครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เกื้อกูลมาตั้งแต่หนหลังจนถึงปัจจุบัน และสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันใดที่มีฤทธิ์ทรงอานุภาพในตบะเดชะอิทธิฤทธิ์บุญญฤทธิ์บุญกุศลนั้นนั้นที่ท่านเคยบำเพ็ญเพียรมาทั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และที่จะกระทำในภายภาคหน้าจงประมวลกันลงมา เพื่อมาเกื้อกูลหนุนนำค้ำคูณแด่ทุกท่านให้มีความสุขความเจริญตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตลอดทั้งปีด้วยเถิด
สาธุค่ะ
สาธุครับ
อ่า
ค่ะปี
อวยพรรับพรดีๆแล้ว
ใช่ อี พี นี้เราก็ได้รู้แล้วว่าเราจะต้อง ไหว้อะไรก่อน
รับอะไรปีใหม่
ทำอะไร
ปฏิบัติตัว
ครับ
ในปีใหม่
อย่างไร
ใช
ทำอย่างไรให้มันเป็นมงคลกับชีวิตตัวเอง
่ ใช่ค่ะ
นะครับ
แล้วก็อย่าลืมติดตาม
ช่องประจับประทุมมัง
ช่องปัญจปทุมมัง ว่าปีปีหน้า
อืม
ว่าเราจะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสน
ครับครับ
เดี๋ยวเราจะจะออกนอกสถานที่อยู่เรื่อยๆ
ใจมา
อ่า
ใช่ค่ะอาจจะบ่อยขึ้นอาจจะเป็นการทำบุญหรืออาจจะเป็นการ
อ่า
adventure
อ่า
อื่นๆที่รับรองว่าเป็นสิ่งที่ทุกๆคนควรจะต้องรู้มากๆเลย
อ่าสิ่งที่คนรู้ที่อื่นที่นี่อาจจะรู้มากกว่า
ใช่ค่ะ
หรืออาจจะไม่เคยรู้ที่อื่นก็มารู้ที่นี่ได้
ใช่ค่ะ
ครับครับ
ครับ
ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ฝาก
Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ติดไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะคะ
กดกระดิ่งด้วย ใช่ ใช่
วันนี้ขอบคุณ
สปอนเซอร์ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวสปอนเซอร์ได้นะสปอนเซอร์ได้นะ
สปอนเซอร์ได้นะคะเรารออยู่ค่ะโอเคงั้น อี พี นี้ขอบคุณและสวัสดีนะคะขอบคุณ
ครับสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสั
ค่ะสวัสดี
บ
ดีครับ
ไปพอดีเลย
กี่นาที
น่าจะ